ครับเป็นวันที่ 4 มิถุนายน 2563 ครับ วินัย จำพรเดินทางมาถึงเชียงยืนนะครับ พ้อด่าน ครับก็เลยไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน 11 คนนะครับยืนเต็มถนนเลยครับ มื้อนี้ผมและหมอมีภารกิจเดินทางไปสมทบกับพี่เกรียงไกร ไทยอ่อน ท่านประธานมูลนิธิช่วยเหลือประชาชนให้เข้าถึงกระบวนการยุติธรรม ซึ่งพี่เกรียงไกรได้เดินทางไปก่อนหน้านี้แหละครับ ทางอุดรไกลก็โนนสังจักน้อยอะครับ ดีอยู่ครับเขาบ่เรียกอะครับ สวัสดีครับเอกใจแสง สวัสดีครับคุณซาสิเกะ
ขี่มาลอยกลัวเลยนะเขาคือบ่เรียกว่ะ
<laughs> ผมก็เกินก็กฎหมายกำหนดอยู่ดอกแต่แลนเมื่อกี้ว่ามันเรียกก็เลยเปิดกล้อง ครับเดินทางปลอดภัยครับคุณคำใสครับสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับคุณคำใสคุณทองสุขบุญเหมาะครับ ว่าแม่นเขาสิเรียกเขาบ่เรียกอะครับคุณทองสุขครับนิรันดร์พลทหารสวัสดีเพื่อน
ย้อนไปเบิ่งหมดแล้วพี่จัก
สวัสดีครับคุณแม่น้อยศรีสถาศรีสุโธ คุณสุนทรคุณคำใสจะกลับไปเบิ่งบ่
เบิ่งจักเบิดก็ได้
จะกลับไปเบิ่งยู่ไปเบิ่งอีกอย่างหนึ่งนะครับว่ามันเป็นด้านนี้อย่างกันแน่เนาะ
ด้านความเร็วครับกล้องความเร็ว
ครับเพื่อเอาใจนักรบด่านเถื่อนเมื่อก่อนได้มาแล้วเห็นละ ครับปกติกาฬสินธุ์บ่เคยพ้อครับ
บ่เชียงยืนบ่มีนะครับหม้องนี้
ครับอยู่เชียงยืนนี่บ่มีจักเทื่อนะครับ
ผ่านไปผ่านมาบ่เห็น
ตามที่ผมแล่นมา ใส่เส้นทางนี้ประจำครับแต่บ่ค่อยเห็นนะครับ ผมยูเทิร์นกลับมาเพื่อพิสูจน์ว่าอันด้านนี้มันเป็นด้านนี้ยังกันแน่เนาะครับเนาะ ครับ มันเป็นสิ่งที่ค้างคาในใจของนักรบด่านเถื่อน อุดรโมเดลผมและหมอค้างคาใจอะครับ
แต่บ่มีการเปรียบเทียบปรับ
จะเป็นการออกใบสั่งนะครับหมอ
เป็นกล้องความเร็วกล้องความเร็วที่เราเห็นอยู่ทางฝั่งนั้น
เขาไปเบิ่งกล้องความเร็วป่ะ
ได้ต้องย้อนไปอีกไกลเด้
เดี๋ยวผมไปย้อนไปเบิ่งว่าคนที่จับกล้องความเร็วก่อนนะครับเนาะ ขอกำลังแรงใจครับขอกำลังแรงใจมือนี้อยู่เชียงยืนนะครับ เนื่องจากผมเห็นตำรวจมันก็มายิงกล้องความเร็วนั่นเด็ดๆอยู่ฝั่งทางนี้
แม่นฟังทั้งนั้นละสองคน
ยืนอยู่ในสองคนนะครับ
ถือว่าปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องครับ
ครับ
มีเจ้าหน้าที่ออกมายิงสองคน
เราเห็นว่าเป็นหมวก ตำรวจนั่นแม่นี่หลีเห็นบ่
แม่นครับอยู่โฮมนี่ครับสองคน
ครับมีโฮมกลางพร้อมครับ
ยิงแล้วก็มีการว่อไป
ครับเชียงยืนต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองด้วยการยิงความเร็วครับ
ว่ากล้ายิงว่าขั้นนี่สภ.เชียงยืนส่งผู้ต้องหา
ครับรถสภ.เชียงยืนผ่านไปเมื่อกี้แรงด้วยความเร็วประมาณ200เนี่ย <laughs> ครับผม ครับลูกผู้ชายหัวใจบ่แพ้ครับสวัสดีครับ ครับจะลงไปสัมภาษณ์เบิ่งจักหน่อยว่ายิงด้วยความเร็วเท่าไหร่ เนื่องจากมันเป็นเขตเขาเมืองอะครับ
เอาพี่ได้มาลงครับ ถ่ายข้างนอกเขาบ่ต้องลง พอเขาออกมาสองคนมีครุภัณฑ์มีอย่างอยู่แล้ว
เนี่ยครับอยู่ข้างหน้าผมนี่ครับ อ๋อกล้องรุ่นใหม่โอ้ไปเบิ่งกล้องรุ่นใหม่นำข้าเจ้ากันนะ
เออกองลงมา
ครับ ขอเบิ่งกล้องรุ่นใหม่นะตำรวจเบิ่งกันนะครับ จะเข้า
จะข้าวเอาเบิ่งของลงมา
ครับได้มาแล้วได้มาแล้วครับ
ที่ได้ความรู้
ได้ความรู้กล้องรุ่นใหม่เป็นกล้องจับความเร็วอะครับ สวัสดีครับพี่ ครับ ครับ นี่เป็นการ ด้านจับความเร็วอะครับเป็นกล้องความเร็ว ครับมาเห็นโดยน้ำกันเนาะครับเนาะ ครับ ก่อนเข้าเมืองเขาใส่ความเร็วประมาณเท่าไหร่เนาะท่าน ที่ได้บอกพี่น้องเขาได้ใส่ความเร็วได้ถือ
ตามกฎหมายเลย
เอา
ผมปฏิบัติหน้าที่อยู่ครับ
โอ้เจ้าหน้าที่บ่แนะนำเนาะครับเนาะเอาเจ้าหน้าที่บ่แนะนำเด้อ เจ้าหน้าที่ว่าเพิ่นกำลังปฏิบัติหน้าที่ ครับมื้อนี้ได้มีโอกาสมาเชียงยืนครับมาแต่อุดร ครับจะไปสารคามได้เห็นด่านจับความเร็ว เนื่องจากมีเจ้าหน้าที่หรือนายตำรวจ ก่อนจะเข้าเชียงยืนครับ มีการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองโดยการยิงความเร็วครับ แจกใบสั่งแทนการแจก ถุงยางชีพอะครับ ครับ ครับนี่คือรหัสข้างหมวก605นะครับเนาะ ครับเนื่องจากเขาเป็น ผู้ที่เสนอข่าว ครับเป็นผู้สื่อข่าวเขาก็เสนอ
เพิ่นยิงความเร็ว
ครับ เป็นด้านยิงความเร็วครับพี่น้องใส่รถใส่ด้วยความเร็วที่ ตามกฎหมายกำหนดนะครับเด้อคือ90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ครับจังสิบ่ผิดกฎหมาย ครับทางเชียงยืนมีการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองเฮา ครับเพิ่นบ่คุยนำผมนะครับเพิ่นหันกล้องมาผมเพิ่นบ่เฮ็ดงานแล้วครับ เพิ่นหันกล้องมาคุยกับบ่คุยครับแต่ว่าหันกล้อง ซุมื้อนี้ตำรวจเล่นกล้องครับ ตำรวจหันมาจับกล้องคือนักรบด่านเถื่อนเหรอครับ ครับตำรวจเล่นกล้องนะครับ สวัสดีครับผมวินัย จำพรนะครับ ครับให้กล้องเราจับก่อนผมเดินทางมาจากอุดรโมเดล จังหวัดอุดรธานีครับผมเป็นกลุ่มนักรบด่านเถื่อน พี่เกรียงไกรเอ้า ผมยังลั่นเลยคิดเบิ่งดู ขนาดแค่แนะนำตัวแค่นี้ผมยังลั่นเลยครับพี่น้อง ครับ605ครับ รหัสหมวกข้างหมวก605นะครับเนาะ ครับท่านคือที่ไม่เคยเจออุดรโมเดลจักเทื่อดอกผมว่า ครับเนื่องจากท่านปฏิบัติงาน หน้าที่กล้องก็มีคุณรูพันธ์เรียบร้อยครับกล้องรุ่นใหม่ ครับมีเบอร์ แม่หนัง
ผมจะไม่ได้อนุญาตให้ถ่ายนะ
บริญาตป่ะครับคุณเห็นงานป่ะตอนนี้ คุณเห็นงานป่ะตอนนี้ ครับคุณได้เห็นคำสั่งของผบ.ตร.ป่ะ ครับเคยเห็นป่ะ คือสนใจว่าผบ.ตร.กำชับมากเคยให้สนใจป่ะ ครับ
คำสั่งว่าจังได
คำสั่งว่าจังไดบ่ไปอ่านเบิ่งได้จังมาปฏิบัติกันบ่รู้
คำสั่งว่าจังไดคำสั่งไว้
ครับ
คำสั่งที่พี่ได้รับมาที่ว่าจังได
บ่ได้คำสั่งท่านประกาศ ครับ พี่อยากคุยกับผมก็คุยได้แล้วมาคุยทั้งพี่ก็ได้
ว่าเฮ็ดงาน
ครับครับก็อยากคุยเลย ถ้าอยากคุยผมจะคุยให้ ครับเนื่องจาก ท่านผบ.ตร.มีการประกาศอ้างออกโลกโซเชียลแต่ว่าเขาจะบ่รู้ครับ เจ้าหน้าที่ถามว่าเพิ่นบอกจังไดบิ๊กแปะครับผบ.ตร.ท่านจักรทิพย์ชัยจินดาลูกน้องท่านบ่รู้ครับ บ่รู้ความเคลื่อนไหวของบิ๊กแปะเลยครับ ครับเนื่องจากเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่นี่ เขาบ่ได้ไปละเมิดเขาบ่ได้ไปก่อกวนครับเนื่องจากเบื้อง รอบทิศทางผมนะครับ ผมไม่ได้ไปก่อกวนในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เลยนะครับนะครับ เนื่องจากนักรบด่านเถื่อนอยากรู้ว่าด่านเป็นจังไดผมก็มาสัมภาษณ์ ครับว่าสื่อข่าวเขาเป็นนักข่าวเขาก็ต้องประสานงาน ให้ชาวบ้านได้รับรู้นำกันครับ ผมเดินทางมาจากอุดรนะครับอุดรโมเดลครับจะไป ศาลอัยการ สารคามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ตีใหญ่ครับ ผู้ที่รายงานความเร็วคือรหัสหมวก605ครับ มีปฏิกิริยาที่บ่ให้สูดีปานใดกับ606นะครับเนาะ ครับรหัสหมวก606ตั้งทุกมือวะปะ
บ่ครับโดดๆมาเทือตะกี้นี่ผมถาม
อ๋อ
ตั้งอยู่บ้านสางแก้ว
อ๋อ
เราก็ย้ายมาเรื่อยๆคนของหมู่เราก็ย้ายมาเรื่อยๆ
ครับครับ
จากบ้านสางแก้วถ้าฟังทั้งคุณกับบ้าน หนองคู่
นะครับ
ฟังคุณหนองคู่
ครับ
ครับแต่ปล่อยเพิ่นเฮ็ดหน้าที่ของไปอะที่ เฮากับฟ้าวไปทั้งคุณนะปะ
ไปก่อนตาไปก่อนครับ ตำรวจปฏิบัติหน้าที่มันดีแล้วครับเป็นดูแลประชาชนน่ะดีแล้ว ครับก็เสนอครับเสนอในทางที่ดี บ่มีดอกเสนอในทางที่ชั่วให้ตำรวจนะ ครับเนื่องจากเป็นนักรบด่านเถื่อนครับต้องทำหน้าที่ ภารกิจอันไหนเป็นด่านครับเขาต้องเสนอ ครับ ถึงแน่บ่ถึงแน่ก็แล้วแต่ครับ แต่บ่มีการเปรียบเทียบปรับนะ
บ่
แม่นบ่เหมา
บ่มีเปรียบเทียบ
ครับมีอย่างนี้ความเร็วแล้วก็ออกใบสั่งอะครับ
ออกใบสั่ง